ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโลยมทันตาธัมมัสสวนกโลยมทันตา ธัมมัสสวนกโลยมทันตา อนุโมทันตุ ขอเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวาผู้มีมเหสัก ที่รักษา วัดว่าศาสนาที่นี่เป็นเขา ขออัญเชิญขออาราธนานิมนต์ หลวงปู่วีระเมธหลวงปู่ท่านนิคานหลวงปู่เขาหลวงหลวงปู่มี ผู้เป็นเจ้าของ ต่างวัดต่างว่าที่นี่ก็ขอให้มา คือมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี เป็นบุญมหากฐิน สามัคคี นี่ลูกหลานก็ได้กระทำทุกปีมีหลวงปู่พระประหลัดโสภาได้พา นำทางมาโดยตลอดก็ขอให้ปกปักรักษา บุญให้พวกศรัทธา มาเหลี่ยมใส ในการกระทำ วัดว่าศาสนาของเฮา โดยทุกประการ สาธุสาธุสาธุอิติปิโสภควาเมื่อทั้ง10 นิ้วของข้าพเจ้าขอระลึกถึงพระบิดา21คุณพระมารดา12คุณครูวิชา52คุณพระยา6คุณพระยาธิกา7คุณพระแม่โพธิ์ศพ39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสังฆเจ้า14คุณอาจารย์30ทัศคุณพระกรรมฐาน8คุณพระโภคา12คุณพระแม่ธรณี21คุณไฟ6คุณลม7คุณอากาศ7ทัศคุณอากาศ33คุณอาสวะคุณปัสสาวะคุณนิสวะคุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณปัญญาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณโสตาคุณสุกิตา คุณสุกิตาคุณอนาคตาคุณหัตตามัจจีคุณหัตตาผลสี คุณนิพพานหนึ่งจึงเป็นเก้าคุณศีลพระบารมีพระคาถาเลขยันต์ตะกรุดพิสมรตะเกียบมงคลทั้ง84,000 รัตนขันธ์ คุณพระฤาษีตาวัวคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีนาไลคุณพระฤาษีนารอดคุณพระโมคคัลลาคุณพระสารีบุตร คุณพระ พุทธังคุณพระธัมมังคุณพระสังฆังปัตไตรโพสตานัตตะคุณพระฤาษีทั้งสอนปากขอจงเป็นที่พึ่งของพวกข้าพเจ้า พวกข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานแก่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ พระ อริยสงฆ์ทุกพระองค์พระสยามเทวาธิราชเจ้า พระพุทธพจน์ จงมาปกปักรักษา พี่น้องบรรดาพี่น้องที่มาร่วมงาน แขกทั้งไกลทั้งไกลมากก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญข้าเจ้า เดินทางด้วยความปลอดภัย ทุก ตนทุกคนก็ข้าเถิด
มาเยี่ยมเยียนเพิ่นอีก ฝน นี่
รับน้ำย่ายไป
มาเด้อฝนเอ้ย
มาเลย ฟังก็บ่ฟังดอกงาเอ้ย
ฮอดยามเพิ่นสิตกเนาะ
เรื่องฉันภัตตาหารเช้าเฮา แม่ครัวได้เตรียมอหยังบ่เพิ่น ลุงสวยคักเลยนี่
สำหรับกับข้าว ใส่ผ้าจังหันพี่น้องกำลังยกขึ้น
ภัตตาหารนะภัตตาหารเช้าและประสงค์ฉันภัตกิจ ลงมือ พี่น้อง ร่วม รับประทานอาหารต่อเนื่องกันนะครับ กินข้าวแล้วเรียบร้อยได้เวลาเหมาะสมนะครับภาคเช้านี่ละนะครับก็จะได้ประกอบพิธี ทอดกฐินสามัคคีเฮานะครับ อันเป็นมงคลเป็นกุศลยิ่งนะครับมีโอกาสได้ ทอดกฐินได้ร่วมบุญกัน เกิดมาชาติหนึ่งเทื่อเดียวบ่ฮู้ว่าจะเวียนว่ายไปยังไงนะครับแต่ภพนี้คือพวกเราได้มาพ้อกัน ได้มาเจอกันได้ทำบุญร่วมกันนะเป็นกุศลนำกันนะ เพราะว่าที่เป็น
เข้าใจอยู่พวกผู้เฒ่า ผู้สิกินนะ
โอกาสใดก็ตามนะครับ โอกาสนี้ก็ถือว่าสำคัญยิ่งครับอีกจักระยะหนึ่งนะครับบางหนึ่งหลังจากที่ฉันประทานเสร็จที่เขาแล้วเนาะ ครับ
โอ้ยหมู่บ้านบ่ได้มาเอา ไปเข้าหนังนำหมู่บ้านเขามาถ่ายหนัง
อืม เออ
ครับ
บ่ได้มาเอาไปเข้าหนังนำหมู่บ้าน
ครับผู้เฒ่าที่รับประทานอาหารที่จะ
ทุ่มนึงจังแล้ว
อยากกินข้าวกินน้ำช่วงนี้นะครับไปพุ่นเลยนะครับที่โต๊ะอาหาร ลูกหลานได้ตั้งโต๊ะแล้วนะครับไปทางพุ่นเลย ส่วนผู้ที่รออยู่นี่ก็ตามจักระยะนะครับพระสงฆ์ฉันภัตกิจเสร็จนะกินข้าวกินน้ำแต่คงที่เป็นขั้นรองปกตินะครับ